สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่เพจ Nissan Olan นะครับ by ผู้จัดการโอฬารนะครับ ผมจะพาลูกค้ามาดูรถ Nissan Almera นะครับ รุ่น V สีขาวแต่งชุดแต่ง Maximus นะครับ โปรโมชั่นณตอนนี้นะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูกันนะครับ ได้ครบตามนี้เลยก็คือในเรื่องของชุดแต่งชุดแต่งรุ่นนี้นะครับ ลองให้กล้องซูมดูที่ตัวรถนะครับ จะเป็น Maximus นะครับ อ่าแล้วก็ในในส่วนของตะแกรงกันหินด้านหน้านะครับ อ่าจะเขียนว่า Maximus เลย อ่าให้กล้องซูมดูนิดนึง แล้วในส่วนของด้านข้างอะครับ ให้กล้องดูด้านข้างของฝั่งนู้นดูล้อจะเป็นล้อขัดเงาให้กับทางลูกค้านะครับ อ่าจากปกติแล้วเป็นล้อโทนสีเงิน ทางเพจ Nissan Olan นะครับทำให้เป็นล้อขัดเงา ภายในสิ่งที่ลูกค้าจะได้เพิ่มนะครับ ก็คือในเรื่องของเบาะหนัง เบาะหนังคันนี้นะครับ จะเป็นสีไวน์แดง อ่าสามารถเลือกสีได้ว่าจะเอาสีไหน ไม่ว่าจะเป็นสีดำเดินได้สีเทาหรือว่าจะเป็นสีเบจ อ่าจะมีสีให้ลูกค้าเลือกประมาณสิบสีนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์นะครับกล้องซูมไปดูที่ด้านหลังนิดนึง อ่าอันนี้คือสเกิร์ตด้านข้าง Maximus นะครับ จุดเด่นก็คือในเรื่องของสไตล์ความเป็นสปอร์ตแล้วก็ ในเรื่องของความดูดุดันนะครับอืมสปอยเลอร์จะเป็นสีดำนะครับ Maximus นะครับ ลูกค้าสามารถจะใส่ชื่อตัวเองไปก็ได้นะครับ แทนชื่อ Maximus นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ก็คือจะใส่ชื่อตัวเองก็ได้ อ่าเลือกได้เลยว่าอยากอยากได้แบบไหน โอเค ย้ำอีกทีนึงนะครับ ก็คือลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ได้จบครบตามนี้นะครับ ชุดแต่งเบาะหนังล้อขัดเงาอ่าผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ก็คือ จบครบ โปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือเดือนกุมภานะครับ เดือนแห่งความรักนะครับ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นไหน ฝากกดไลค์กดติดตาม อ่าที่ช่อง ที่เพจ Nissan Olan นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube เป็นออโต้คาร์นะครับ ก็วันนี้ ลืมบอกเบอร์โทร เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด นะครับ อ่า เบอร์จะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ